สวัสดีค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเราไปเก็บ Valberry กันนะคะ อันนี้อันนี้ Valberry นะคะ เป็นของพิเศษเฉพาะในเมืองมอนเนาะ เป็นผลเบอร์รี่ที่มีความใสให้รสหอมหวานบางๆในปากในอดีตนั้น ผู้เฝ้าระวังพายุจะใช้ความหวานของมันเป็นตัวปลอบโยนและมอบความหวังที่ใช้ปกปักรักษาเมืองนะ อันนี้สามารถหาได้ที่หุบเขา Storm Barrier นะคะ Barrier Storm Barrier แบบเหมือน barrier อะไรประมาณเนี้ย เหมือนเอเป็นตัวป้องกันเนาะคุณ จุดตรงนั้นมันก็จะอยู่ตรงตรงทางขวานี้นะคะ ด้านขวาบนของขวาบน <laughs> ด้านทางตะวันออกเฉียงเหนือนิดหน่อยเนาะของเมืองเมืองมอนแตดนะคะ ก็เหนือขึ้นไปจากสตาร์ฟอลก็ใกล้ๆกับจุดที่เราเริ่มเกมอยู่เนาะ ซึ่งของชิ้นเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นของที่ใช้เลื่อนขั้นเลเวลของตัวละครสามตัวนะใน patch ปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมีคุณลิซ่าทุกคนมีอยู่แล้วเนาะคุณลิซ่าเนี่ย แล้วก็มีน้องโนเอลที่ที่ส่วนใหญ่ก็จะ <laughs> จะเปิดตู้ ถ้าใครเปิดตู้แบบเอ่อผู้เล่นใหม่ตู้ตู้ที่มันได้ได้ลดราคา <laughs> ก็จะได้น้องโนเอลมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกคนนึงก็คือโรซาเลียนะคะ อันนี้เป็น costume ที่อีกอีก costume หนึ่งเนาะ ลิซ่าเขาไม่มีอ่ะโรซาเลียจะมีใช่ไหมแล้วก็เป็นแอมเบอร์ใช่ไหมที่มีนะคะ ใครอีกคนนะจีนดันโจนะคุณถ้าจะไม่ผิดนะคะ แต่อ่ะเดี๋ยวอันนั้นมันไม่เกี่ยวกับคลิปของวันนี้เนาะสำหรับเจ้า Valberry นะมันจะมีตำแหน่งบอกอยู่ในโฮโยแลบนะคะสำหรับการเก็บเจ้าของชิ้นนี้เราไม่จำเป็นต้อง ผ่าน quest หรืออะไรผ่าน quest อันเดียวคือ quest ที่ quest มังกรและอิสรภาพ <laughs> มันเป็น quest อารัมภบทก่อนที่คุณจะสามารถออกไปสำรวจในบริเวณรอบๆได้อะไรประมาณนี้เนาะถ้าคุณไม่ผ่านตรงนี้มันก็จะล็อกคุณไว้นั่นแหละคุณมันไปไม่ได้นะคะ <laughs> เวลาอัพเลเวลถึงเลเวลเก้าสิบใช้เท่าไหร่นะคุณใช้หนึ่งร้อยหกสิบแปดชิ้นถ้วนค่ะคือคือถ้าเก็บรอบเดียวอ่ะมันไม่พอแน่นอนเพราะว่ารอบนึงเนี่ยมันมีมีทั้งหมดสิบเก้าจุดนะจุดละเอ่อจุดหนึ่งมันมันคือมันเป็นต้นหนึ่งอ่ะต้นหนึ่งมันจะมีสี่ผลนะคะก็ทั้งหมดเป็นเจ็ดสิบหกชิ้นนะคุณเดี๋ยวคลิปวันนี้เราก็จะไปเก็บทั้งหมดเจ็ดสิบหกชิ้นให้ให้หมดเลยคุณ
何でもいいわ。残業以外ならね。
<laughs> หมดมาแรกเริ่มเรามีหกร้อยแปดสิบสองชิ้นนะคะเดี๋ยวชิ้นแรกที่เราจะไปเก็บนะคุณคือเราจะแบ่งเป็นเส้นทางเป็นสองสายนะคะสายมันจะมีสายที่ใช้วาร์ปทางนี้ก็คืออันนี้มัน Storm Barrier เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีตรงนี้ที่มันปีนค่อนข้างยากนิดนึงซึ่งเราจะพยายามหาเส้นทางที่มันปีนปีนสะดวกแล้วก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นิดนึงนะเนื่องจากว่าผู้เล่นใหม่อ่ะถ้าจะมาเก็บของอัพเลเวลพวกเนี้ยเขายังไม่มีไม่มีค่าพลัง stamina ที่เพียงพอในการปีนนะคะคือถามว่ามันพอไหมมันก็พอแต่ว่าอาจจะไม่เร็วทันใจอ่ะคุณบางจุดที่มันสูงสูงมากๆเนี่ยคุณผู้เล่นใหม่ปีนไม่ไหวแน่นอนนะคะเพราะว่า <laughs> มันต้องใช้เทคนิคเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาเริ่มทางซ้ายด้านนี้นะคะแล้วก็มันจะแบ่งเป็นซ้ายกับขวาเนาะคุณซึ่ง อืมมันจะแบบเออตรงเนี้ยมันจะเป็นขึ้นขึ้นลงลงมันจะมีสูงมีต่ำนะคะเดี๋ยวจุดแรกเราเริ่มมาทางนี้เลยนะคะเส้นนี้เลยนะก่อนอื่นนะคะคุณจะเห็นว่าในทีมเราจะมีมิกะมิกะคือคนนี้นะคุณมิกะคนนี้เขาสามารถหาของที่เป็นของประจำเมืองได้นะคะก็จะเป็นประจำเมืองมอนเท่านั้นคุณแต่ละเมืองก็จะมีตัวละครที่เป็นตัวแบบนี้อยู่ หนึ่งถึงสองคนนะเมืองมอนก็จะมีมิกะกับมีน้องคลีซึ่งเราไม่มีน้องคลีนะคะมาเดี๋ยวเส้นทางแรกนะคะเราวาร์ปมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคุณตอนนี้เราจะหันไปทางตะวันออกของตะวันออกมากพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้เนาะหันขวานะคะมิกะเก็บมิ้นท์มาก่อนหนึ่ง <laughs> แล้วก็เลี้ยวซ้ายหันขวาและหันซ้ายยังไม่รู้ตัวว่าพูดผิดหันซ้ายค่ะอันนี้เลยจุดแรกนี้สี่นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวอันนี้เราหันขวาเห็นเป็นฮิริชูที่มีถังถังระเบิดนี่ใช่ไหมคุณวิ่งตรงไปเลยครับตรงไปอีกแบบตรงตรงเลยตรงยาวๆเลยค่ะ ตรงยาวไปอีกนะคะมันจะมีคาราลิลลี่อยู่ข้างล่างนี้สองอันถ้าใครต้องการก็เก็บไปได้เนาะแต่เราต้องผ่านมาฮิริชูตรงนี้นะคะแล้วมีอีกสี่อันตรงนี้อุ๊ยน้องโดนยิง <laughs> เก็บเสร็จแล้ววิ่งตรงขึ้นไปอีกค่ะ อ่ามันจะอยู่ตรงริมริมขอบผาเลยนะแต่ว่าต้องมันแบบว่าบางทีเออเออคุณจะโดนไปม่อนดึงอ่ะคุณ <laughs> เพราะงั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะแต่เขตนี้ถ้าเป็นด้านด้านด้านทางซ้ายมือเนี่ยคุณไปม่อนไม่ดึงเรา ไปม่อนถีบไหม <laughs> ไปม่อนไม่ทำแบบนั้นหรอกอันนี้อีกสี่นะคะเสร็จแล้วหันซ้ายนะ วิ่งตรงไปเลยค่ะ เออตรงไปได้อีกนะ ตรงไปได้อีก ไปอีกคุณ <laughs> โดนโดนไปม่อนกระชาก <laughs> วิ่งตรงไปต่อเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวคุณไปม่อนเขาไม่ไม่รุนแรงกับเรามากขนาดนั้นตรงไปค่ะด้านซ้ายมือคุณจะเห็นว่าเป็นบอสลูกบาศก์ธาตุลมนะก็ ก็มาเก็บฮัตสึทาเกะตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วก็เลยมาอีกนิดนึงจะเจอ Valberry อีกสี่ผลนะคะเสร็จแล้วทีนี้ถ้าเอ่อวิ่งมาทางด้านนี้ใช่ไหมคุณคุณหันซ้ายนะคะหันซ้ายนิดนึงคุณจะเห็นเป็นวิหารที่ทางอ่าต้นสนตอนนี้ต้นสนมันบังอยู่จะเห็นเป็นวิหารอันนั้นอันนั้นแต่อันเนี้ยของเรามันเปิดไปแล้วเนาะถ้าใครยังไม่มีกุญแจก็ก็กุญแจรู้สึกว่าต้องไปหาตามตามในดันเจียนแถวเมืองมอนเนี่ยแหละคุณทีนี้วิ่งเลยมาเลยค่ะวิ่งเลยมาจนคุณเห็นเป็นเป็นเออเป็นป้อมปราการเนาะเป็นป้อมสังเกตการณ์นะคุณเลยไปอีกค่ะ จนคุณเจอเป็นต้นซันเซนเทียนะข้างหน้านี้นะคะหันขวาคุณหันขวาเล็กน้อยนะคะเขาอยู่ระหว่างต้นสนสองต้นตรงนี้นะคะ อีกสี่อันทีนี้ตอนนี้มิกะเขาเปิดเออมิกะเขาชี้ให้อันนั้นเป็นแดนดีไลออนเนาะซึ่งเราไม่ใช้นะคะในคลิปนี้อันนี้เราหันขวานะคะเดี๋ยวเราต้องกระโดดลงไปค่ะกระโดดลงไป <laughs> ระวังนิดนึงนะ กระโดดลงไปก็จะมีจุดสังเกตคือต้นสนที่สี่ต้นตรงนี้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ สี่อัน เก็บไปเลยค่ะ ซินเดอร์เล็กขึ้นมา เสร็จเก็บเสร็จแล้วหันซ้ายนะคะ หันซ้ายจะวิ่งตรงมาหน่อย ถ้าใครแบบระยะเห็นไกลๆจะเริ่มเห็นน้องสลามธาตุไฟแล้วใช่ไหม อันตรายที่ซ่อนอยู่ <laughs> อันนี้เป็น quest ด่วนนะ คุณสามารถทำได้ถ้าเกิดว่าอ่ามีตัวละครที่ หรือว่าต้องการทรัพยากรเล็กๆน้อยๆ แต่ตอนนี้เราไม่เอานะ เราหันมาทางขวาค่ะ เห็นต้นแอปเปิลนี้ใช่ไหมคุณ หันมาทางขวานี้ วิ่งตรงมาอีกนิดนึง กระโดดมาค่ะ เขาอยู่ใต้ต้นสนตรงนี้นะ เก็บเสร็จแล้วหันซ้ายนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนิดเดียว แต่ไม่ ไม่ใช่อันนั้น ซ้ายอีกหน่อย <laughs> เรางงทุกทีเลยคุณพอหัน แล้วมองมิกะ พอมิกะบอกคือแบบ เอาหันอันนั้น โอเค ไม่ใช่ <laughs> แดนดีไอออนเฉยเลย ทีนี้เสร็จแล้วเก็บทางนี้แล้วหันซ้ายค่ะ หันซ้ายไปเยอะๆเลยคุณ ซ้ายแบบมองมองขึ้นไปด้านบน นี่มิกะขึ้นให้แล้วซ้ายอีกเลยค่ะ แทบจะหันหลังอยู่แล้วนะ มันย้อนกลับเส้นทางจุดสังเกตคือคุณจะวิ่งผ่าน อ่า มีน้องสลามธาตุไฟใช่ไหมทางซ้ายมือแล้วมีหินนะคะ หินเป็นหินสายฟ้าเนาะ นี่อีกสี่อันนะคะ ทีนี้เก็บอันนี้เรียบร้อยแล้วหันไปทาง warp คุณ warp ที่เรา teleport มาตอนแรกเนี่ยแหละ วิ่งตรงไปค่ะ ตรงนี้สามารถเคาะแร่ได้นะ เอาตัวดาบใหญ่มาเคาะเนาะคุณ บินนะคะ หันมาทางขวาจะเห็นเป็นแหล่งน้ำเล็กๆที่มีต้นไม้ที่เป็นต้นที่มันแช่แข็งเราได้อะคุณ แล้วก็มีฮิริชูตัวใหญ่ มิตาชูนะคะ กับ the gang ของเขาลูกสมุนอีกสองคนวิ่งผ่านมาค่ะ ตรงนี้มีอีกสี่อัน เก็บไปเลยครับ เสร็จแล้วเลี้ยวเลี้ยวจ้า ถ้าคนที่ไม่ไม่มีพลัง stamina พอเลี้ยวกลับมาที่ warp นะคุณ แล้วก็วิ่งขึ้นไปตามทางนะคะ แต่ถ้าใครมีพอแล้วปีนขึ้นไปเลยนะ อันนี้เราวิ่งกลับมาแล้วเสร็จแล้ววิ่งตามทางใช่ไหมคุณ เลี้ยวขวาค่ะ หักขวาเยอะๆเลย <laughs> หักขวาจนเจอต้นไม้ที่เป็นต้นที่เนี่ยมันจะมีต้นที่เป็นเป็นสีเหลืองๆเยอะๆใช่ไหมคุณ วิ่งไปค่ะ เขาเขาขึ้นมาให้แล้วนี่ไง ตรงนี้ทางขวามือนะคะ จะเป็นจุดเก็บแร่นะคะ เอาตัวดาบใหญ่มาเก็บได้คุณ มาโชว์หน่อยละกัน อ่ะ เนี่ยตัวดาบใหญ่มันจะฟันแร่ที่แร่ที่มันแข็งๆเยอะๆได้นะคะ ส่วนแร่ที่เป็นขั้นขั้นแรกกับขั้นสอง ขั้นแรกจะเป็นสีดำใช่ไหม ขั้นสองเป็นสีขาว เรา เราจำมันแบบนี้อะคุณ ก็ดาบใหญ่ก็จะฟันทีเดียวแล้วก็ตรึมไปเลยนะคะ ทีนี้จากจุดเก็บแร่ที่เราบอกเนาะ น้องจะอยู่ข้างใต้ต้นสนนี่ค่ะ สามารถเก็บได้เลยนะตรงเนี้ย เราเราเดินเลยทำไมเนี่ย ตรงนี้จุดตรงนี้ก็จะหมดแล้วนะคะสำหรับสำหรับเอ่อด้านทางด้านซ้ายนี่เนาะคุณก็ก็จะค่อนข้าง <laughs> ยึกยักยึกยักนิดนึงนะคะ ทีนี้ทางขวานะคะ ถ้าอันเนี้ยคุณไม่มี warp คือถ้ามี warp แล้วจะสะดวกมาก แต่ถ้าไม่มี warp แนะนำว่ามา Starfall Lake เนาะ แล้วก็เดินขึ้นไปค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา Starfall Lake นี่ละกันเนาะคุณ คือจริงๆเราสามารถกระโดดลงหรือว่าปีนขึ้นไปได้เลยนะคุณ ถ้าเกิดว่าคุณมี stamina เพียงพออะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราย้อนมาที่ Starfall Lake นะคะ ตรงจุดนี้เนาะ ถ้าคุณ warp มาเสร็จแล้วคุณหันซ้ายนะคะ มันจะมีทางที่สามารถพอพอปีนขึ้นไปได้เล็กๆน้อยๆอ่ะคุณนะ ถ้าทางนี้เอาเป็นว่าชี้ชี้จุดให้ไหม ไปวิ่งไปเลยแล้วปีนโชว์สิ <laughs> แต่ถ้าจะทางเนี้ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ แต่ถ้ารู้สึกว่า ชื่นชอบในการสำรวจ <laughs> กินลมชมวิว คุณสามารถมาเส้นทางนี้ได้นะคะ แล้วก็เก็บไปเรื่อยเลย Sweet Flower อะไรประมาณนี้นะ ตอนนี้มิกะเขาขึ้นมาแล้วนะ อยู่ข้างบนแบบบนบนเลยคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือปีนมันขึ้นไป <laughs> ปีนทางนี้นะคะ ค่อยๆปีนขึ้นไป จุดที่ปีนได้สำหรับคนที่ stamina ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะคุณก็จะมีทางนี้นะคะ นี่ให้น้องโนเอลขึ้นไปก่อนเนาะ แล้วก็ ตรงนี้พยายามหาวิธีที่หาพื้นแท่นยืนที่มันพอจะสูงสูงหน่อยอะไรแบบนี้นะคุณ นี่แล้วก็ปีนขึ้นมาทางนี้นะคะ แล้วก็ทางนี้คุณจะสังเกตเห็นว่าถ้าถ้าปีนขึ้นไปมันจะยากนิดนึงแหละ เนื่องจากว่ามันเอียงเอียง เนี่ย แล้วก็กดกดขึ้นอย่างเดียวเลยคุณ <laughs> กดขึ้นอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรนะ เมื่อกี้เรากดแดชไปทีนึงนะคะ กดกระโดดอ่ะ ก็มันก็จะใช้พลังงานเยอะขึ้นมาหน่อยเนาะ ทีนี้อาจจะ ถ้าใครมีอาหารที่เป็นอาหารสำหรับการออกกำลังกาย <laughs> อาหารเพิ่มพละกำลังในการปีนการเรียกว่าเพิ่ม stamina ชั่วคราวอะไรประมาณนี้ใช้ตอนฉุกเฉินได้นะคะ พอปีนขึ้นมาแล้วนี่เลยจุดแรกนะคะ อยู่ตรงหน้าเราเนาะ อันนี้หนึ่งนะคะ เก็บไปเลย สี่อัน แล้วก็เลี้ยวมาทางซ้ายนะคะ
助けが必要な方がいるはずです。
น้องเขาอยู่ทางซ้ายนี้นิดนึงนะ โอเค เราสามารถเก็บได้เลยนะ อันเนี้ย เดี๋ยวเราขอหนึ่งแชะได้ไหมตรงเนี้ย โอเค เก็บครบแล้วนะ <laughs> ฝนตกอีกแล้ว ทางนี้นะคะ ถ้าทางนี้แล้วหันขวานะคะ ตอนนี้มันขึ้นขึ้นจุดมาแล้วนะ
大変です。皆様のお洋服を干したままでした。
ตรงนี้เรากระโดดลงไปได้เลยค่ะ
帰って洗濯物を取り込んでもよろしいでしょうか。
ที่อยู่บนสูงๆเนี่ยไม่มีแล้วเนาะ ก็ทางซ้ายมือนี่ค่ะ นี่เลยผ่านฮิริชูสองคนนี้ที่เป็น shooter ไปนะคะ ก็ <laughs> พอเขาเริ่มยิงก็ก็ร่อนลงหน่อยเนาะคุณ เก็บเรียบร้อยแล้ว วิ่งตรงเข้ามาเลยนะคะ แล้วหันขวานิดนึงนะ มันจะเป็นแหล่งน้ำค่ะ <laughs> แหล่งน้ำนะคุณ อยู่ตรงข้างๆแหล่งน้ำนี่เลยจุดสังเกตคือมีมีตาชูหนึ่งตัว แล้วก็ฮีริชูอีกสองคนนะคะ น้องเขามาตัดไม้ตรงนี้เนาะคุณ นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้นะคะสี่อัน ทางนี้ด้านนี้มันจะจะหมดแล้วนะ เหลือต้องวิ่งลึกเข้าไปอีกนะ ทางขวามือนี้นะคะ ถ้าคุณมีวาร์ปแล้วก็วาร์ปมาได้เลยเนาะคุณ ถ้าเกิดวาร์ปแล้วมันวิ่ง เอ่อวาร์ปเสร็จแล้ววิ่งขึ้นเหนือมาเลย มันก็จะเจอเลยค่ะ แต่ทีนี้เราวิ่งให้โชว์ให้ดูแล้วกันว่า <laughs> มันส่ง ส่งเส้นทางวิ่งยาวๆอะไรประมาณนี้นะคะ ใต้ตรงนี้ก็สามารถเก็บพวกเห็ดมัตสึทาเกะเห็ดเก็บเอ่อพายโคนลูกสนไปได้นะคุณ ตรงนี้นอกจากจะมีพวกแบบ Valberry แล้วนะคะ คุณเอาตัวธาตุลมมาด้วยนะคะ ตรงปลายปลายปลายแหลมอ่ะ ก็จะมีเป็นอันนี้ เป็นแดนดีไลออนนะคุณ นี่อีกสี่เม็ดนะคะ ทางขวานี่เป็นจุดเก็บแร่นะคะ สามารถมาฟาร์มแร่ได้เล็กๆน้อยๆเนาะคุณ แบบว่าบางทีมันก็เกิดบ้าง แบบมันรีรีไม่ไม่แน่นอนนะ บางวันมันก็ไม่เกิดนะคุณ เก็บเสร็จแล้วนะคะ วิ่งไปตรงไปต่อนะคะ
これで間に合いますね。
จุดทางซ้ายซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้ที่มันขึ้นมันคือแดนดีไลออนคุณ ถ้าคุณจะเก็บแดนดีไลออนเก็บก่อน เสร็จแล้วค่อยกระโดดลงมาด้านล่างนะคะ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ผ่านสลามธาตุไฟมา แล้วมองลงมาอย่าเพิ่งเลยไปถึงสลามธาตุหินเนาะ เก็บเสร็จแล้วกระโดดตรงมาค่ะมันจะมีแท่นอยู่ตรงนี้
助けが必要な方がいるはずです。
อันนี้ให้ไปพาน้องวิญญาณมาเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้พามาเจอชินชินเมดมาแล้ว <laughs> กระโดดขึ้นนะคะ แล้วก็ปีน ปีนจ้า น้องอยู่ตรงนี้ค่ะ เก็บอีกสี่อันเสร็จแล้วหันขวานะคะ อันนี้เขาอยู่ข้างบนเนาะคุณ แต่ว่าถ้าคุณมีพลัง stamina ไม่พอเราแนะนำว่าให้วิ่งอ้อมนิดนึงนะ มันมันพอจะอ้อมได้อยู่ค่ะ เสร็จแล้วก็อ่าปีนขึ้นแถวแถวนี้ค่ะ ถ้าคุณปีนตั้งแต่ต้นต้นทางเนี่ยมันจะมันจะเหนื่อยนะคะ นี่เลยแต่ปีนขึ้นมาแล้วหันซ้ายนะคะ แล้วเมื่อกี้หันขวาทำไมเนี่ย <laughs> อยู่ใต้ต้นสนนะคะ นี่เลยอันสุดท้ายแล้วสำหรับคลิปนี้ หมดแล้วนะครับ นี่เลยเจ็ดร้อยห้าสิบแปดชิ้นทั้งหมด อ่าเจ็ดสิบหกชิ้นพอดีนะคะ ครบครบถ้วนแบบครบถ้วน แต่ถ้าคุณจะเก็บให้เลเวลเก้าสิบทั้งทั้งหลายๆตัวอะไรประมาณนี้ คือทั้งเออหนึ่งคนเนี่ยเก้าสิบ เลเวลเก้าสิบจะเลื่อนขั้นต้องใช้หนึ่งร้อยหกสิบแปดชิ้น ซึ่งเจ็ดสิบหกชิ้นเนี่ยมัน ไม่พอ <laughs> เจ็ดสิบหกชิ้นมันไม่พอ มันต้องเก็บสามรอบนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะคุณ แต่มันเก็บไม่ยากวิ่งวิ่งวนๆมาระหว่างหากล่องอะไรประมาณนี้ก็เงียบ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 ไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะ
まだ行けないの？
แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะ <laughs> แต่ว่าวิ่งตั้งนานเลย แล้วไว้เจอกันนะบ๊ายบายบ๊ายบาย แวะไปดูไลฟ์สดเราได้นะ ขายขาย <laughs>